ข้อ 38 นะครับเขาบอกกำหนดให้ x y z แล้วก็ k เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ เหล่านี้นะครับ แล้วเขาบอกว่า x y z เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิต แล้วก็ให้หา x บวก y บวก z นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องสังเกตก่อนว่า x y z เนี่ยเขาบอกไหมว่า อันไหนน้อยอันไหนมากกว่ากัน ยังไม่ได้บอกใช่ไหม โอเคป่ะเพราะฉะนั้น พี่ขอจับตัวแปรให้อยู่ในรูป k ก่อน อันนี้คือสมการที่1นะครับอันนี้2อันนี้3พี่ขอเอาสมการที่2ไม่ดิสมการที่1ไปแทนใน2ก่อน เพราะเรายังจับหลักอะไรไม่ได้ถูกไหม โอเคป่ะเพราะฉะนั้นนำ1ไปแทน2ก่อนก็จะได้ว่า2กำลัง y ครับ เท่ากับ2กำลัง x บวก2ซึ่ง2กำลัง x ก็คือ1บวก k แล้วก็บวก2มันก็จะเป็น3บวก k โอเคนะครับ อันนี้ให้เป็นสมการที่4จากนั้นนำ4ครับ ไปแทนใน3นะ ก็จะได้ว่า2กำลัง z เท่ากับ2กำลัง y นะครับ2กำลัง y ก็คือ3บวก k แล้วก็บวก4ก็จะเป็น7บวก k โอเคนะครับทีนี้ให้เป็นสมการที่5สังเกตว่าที่ให้น้องโฟกัสไอ้นี่หน่อยละกันสมการนะ ให้โฟกัสสมการที่1ครับแล้วก็ สมการที่4สมการที่5สังเกตว่ามันเป็น2กำลัง x 2กำลัง y 2กำลัง z แหละ แต่นี้เขาไม่ได้บอกว่า x y z k เป็นบวกหรือเป็นลบ โอเคนะครับ เพราะนั้นเราก็ดูกัน สังเกตว่า2กำลัง x คือ 1บวก k 2กำลัง y คือ3บวก k 2กำลัง z คือ7บวก k เพราะนั้น2กำลัง x น่าจะมีค่าน้อยสุดถูกไหม เพราะมัน k บวก1แต่2กำลัง y คือ k บวกด้วย3แล้วก็2กำลัง z คือ k บวกด้วย7เพราะนั้น เป็นไง x y z เป็นลำดับเลขคณิตถูกป่ะ เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ2กำลัง x 2กำลัง y 2กำลัง z จะเป็นอะไร เป็นลำดับเรขาคณิตถูกไหม อันนี้พี่ขอเขียนก่อน x y z เป็นลำดับ เลขคณิต 2กำลัง x 2กำลัง y แล้วก็2กำลัง z จะเป็นอะไรครับ เป็นลำดับเลขาป่ะ โอเคนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนร่วมมันจะต่างกันในเชิงของ เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ซึ่งเลขชี้กำลังเนี่ย มาลบกันมันจะเท่ากันเพราะมันเป็นลำดับเลขคณิตมาก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลำดับเลขาคณิต อัตราส่วนร่วมเป็นไงกัน อัตราส่วนร่วมต้องเท่ากันถูกไหม เพราะนั้นอัตราส่วนร่วมครับ ก็คือ2กำลัง y ส่วน2กำลัง x จะต้องเท่ากับ2กำลัง z ส่วน2กำลังอะไรครับ2กำลัง y ถูกไหม เพราะนั้นเป็นไง2กำลัง y มันคือ3บวก k 2กำลัง x มันคือ1บวก k นะครับ ก็แทนค่าไป เพื่อแก้หา k ถูกไหม2กำลัง y คือ3บวก k นะ อันนี้ค่อยๆแทนนะครับ จากนั้นก็ย้ายขึ้นไปคูณครับ คูณไขว้ไป ก็จะเป็น3บวก k กำลัง2ถูกไหม เท่ากับ7บวก k คูณ1บวก k อันนี้ก็คูณไปครับ ก็เป็นหน้าหลัง2บวก2หน้าหลังถูกไหม บวกหลังกำลัง2โอเคป่ะ เพราะนั้น k ก็ตัดได้ถูกไหม k กำลัง2ก็ตัดได้ เพราะนั้นจะเหลือ 6k บวก9เท่ากับ 8k บวก7นะครับ ย้ายข้างแก้สมการเสร็จสรรพจะได้เท่าไหร่ ย้ายไปลบก็คือ 2k แล้วก็เท่ากับ2ถูกไหม งั้น k ก็คือเป็น1ถูกปะ จากนั้น k เป็น1แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เราอยากหาอะไร อยากหา x y z ก็คือรู้ k แล้วถูกไหมครับ รู้ k เท่ากับ1เพราะนั้นเป็นไง2กำลัง x ก็เท่ากับ1บวก k ถูกไหม เพราะนั้น2กำลัง x ก็เท่ากับ1บวก1คือ2ก็คือ2กำลัง1เพราะฉะนั้น x จะเป็น1นะครับ โอเคป่ะ2กำลัง y ก็เช่นกันก็แทนค่าไป โอเคป่ะ 2กำลัง y ก็เท่ากับ3บวก1ก็เท่ากับ4ก็เท่ากับ2กำลัง2เพราะฉะนั้น y ก็เป็น2 2กำลัง z เท่ากับ7บวก k ครับก็คือ2กำลัง z เท่ากับ7บวก1ก็เป็น8เพราะฉะนั้น z ก็เป็น3ซึ่งพบว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตจริงๆถูกป่ะเพราะนั้นเกิดอะไรขึ้น x บวก y บวก z ครับก็คือเท่าไหร่1บวก2บวก3นะก็คือ6พอมาถึงขั้นนี้แล้วน้องก็คิดเน้นๆหน่อยแล้วกันคิดเน้นๆก็คือเอาให้มันชัวร์เลยนะครับงั้นข้อนี้ตอบ6นะเป็นข้อไม่ใช่ข้อช้อยนะเป็นข้อที่แบบต้องฝนตัวเลขนะ ฝนเลข6อ่ะ 6.00 อะไรสักอย่างนะก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าปีที่จะถึงนี่ กระดาษคำตอบจะออกมาเมื่อไหร่นะในตัวอย่างกระดาษคำตอบก็คือเราต้องฝนตามนั้นนะครับ จริงๆข้อนี้มีวิธีลัดอยู่ก็คือ ลองสังเกตปะว่า2กำลัง x เท่ากับ1บวก k คือเรามองภาพรวมครับคือเราลองแทน k เป็น1พบว่าอะไร พบว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นไง เป็น power of 2 ถูกไหมก็คือเป็นตัวเลขที่แบบเป็น2ยกกำลังต่างๆถูกไหม พอดีเลยถูกป่ะ เพราะฉะนั้น x ก็เป็น1 y ก็เป็น2 z ก็เป็น3พอเรามาตรวจสอบเป็นไงพบว่ามันเป็นลำดับ เป็นเลขคณิตจริงๆอ่ะเป็นลำดับเลขคณิตจริงๆอ่ะเพราะนั้นก็คือสามารถ ทำอย่างนี้ได้เลย โอเคป่ะครับก็คือ ลองแทนสังเกต นะมันน่าจะลัดได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ลองแทนไปแล้วแทนไปแล้ว มันเข้าเงื่อนไขพอดีอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ โอเคป่ะ ก็ได้เลย นะครับไม่ต้องมาทำวิธีเต็มก็ได้ตอนสอบจริงนะก็คือเน้นให้มันไวแล้วก็ชัวร์ที่สุด โอเคครับ อันนี้ตอบ6